ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายค่ะ รายการที่จะทำให้เรื่องยากของกฎหมายกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ พบกับดิฉันวริศราวรรณเขจร และอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะ อาจารย์คะ
ครับ
เรามาพูดคุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ถึงเรื่องของปัญหาของระบบการเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 มันเป็นยังไงคะอาจารย์
จะพูดเรื่องนี้ต้องเอาข้อมูลมาดูกัน นะครับ
วันนี้อาจารย์เตรียมมาด้วยใช่ไหมคะ
เราจะผลเลือกตั้ง นะครับครั้งที่ผ่านมามาอธิบายคุณเปิ้ลครับนี่คือผลการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับครั้งหลังสุด นะครับเพราะนับจากครั้งนั้นมาเลยไม่มีเลือกตั้งอีกเลยนะครับคือ3กรกฎาคม 2554ความจริงมีครั้งนะในปี57แต่เป็นโมฆะไป
ค่ะ 54
นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นผลการเลือกตั้ง นะครับในปี54ซึ่งสสขณะนั้นเนี่ยมี500คน แบ่งเป็นสสแบบแบ่งเขตเขตละคน
เขตละคน
นะครับทั้งหมด375คน แล้วก็แบบสัดส่วนในอีก125คนรวมเป็น500คน
ค่ะ
นะครับความจริงแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญ250ที่ออกมาในคราวแรกเนี่ยจำนวนสสเนี่ยไม่เท่ากับ ในตอนนี้
ค่ะ
ในตอนนั้นนะครับเพราะว่าออกมาคราวแรกเนี่ยรัฐธรรมนูญ50กำหนดให้มีสสเนี่ยแค่480คน เป็นสสแบบแบ่งเขตเนี่ย400คนและแบบบัญชีรายชื่อ80คนระบบเลือกตั้งก็มีความแตกต่างกัน
ค่ะ อืม
เพราะว่า400คนเนี่ยเป็นแบบแบ่งเขต เสียงข้างมากก็จริง
ค่ะ
แต่เป็นเขตละ3คน
อืม
นะครับหรือไม่เกิน3คนคือถ้าเกิน3คนต้องแบ่งเขตใหม่
ค่ะ
ขณะที่ระบบ ของปี50ตอนแก้ไขแล้วในปี54เนี่ยเหลือแค่เขตละ1คน
อืม
ส่วนแบบสัดส่วนนะครับตอนปี50ออกมาคราวแรกเนี่ยมี80คน
ค่ะ
และแบ่งเป็น8กลุ่มจังหวัด
อือฮึ
กลุ่มจังหวัดหนึ่งมีสส10คน
ค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญในปี54เนี่ยก็รวมให้เป็นเขตเดียวกันคือเรียกว่าประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง
อือฮึ
และเพิ่มจำนวนสสจาก80เป็น125คน
อืม
มาดูกันนะครับผลการเลือกตั้งของปี54นะครับเป็นยังไง
ค่ะ
พรรคซึ่งได้คะแนนมากสุดนี่คือพรรคเพื่อไทย นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้สส205คน
ค่ะ
นะครับ205คนของสสแบบแบ่งเขตทั้งหมดคือ375คนนั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 54.67% นะครับแต่จำนวนคะแนนจริงๆของพรรคเพื่อไทยในแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยได้แค่ 44.47% คุณเปิ้ลครับคะแนนได้
อืม ค่ะ
44.47 แต่ได้สส
อืม
44.67 ผลคืออะไรครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าได้สสมากกว่าคะแนน ในแบบสัดส่วนล่ะ พรรคเพื่อไทยนะครับได้คะแนน 48.42% ได้สส
อืม
48% อันนี้ตรงกันเลยเพราะเป็นคะแนนระบบสัดส่วน
อา ค่ะ
และ ก็ผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับจำนวนสสจากการเลือกตั้ง2แบบมารวมกัน
อืม
เพราะเป็นระบบคู่ขนานไง
ค่ะ
นะครับแบบแบ่งเขตในพรรคเพื่อไทยได้205สัดส่วนได้60ก็รวมเป็น265คน ไอ้
นะ
265คนของ500เนี่ยมันเท่ากับ
อืม
53% คุณเปิ้ลครับ พรรคเพื่อไทยนะครับได้คะแนนแบบแบ่งเขต 44.47% แบบสัดส่วน 48.42% แต่ได้สส
อืม
53%
อืม
นะครับพรรคใหญ่สุดได้สสมากกว่าความเป็นจริง
นะ มากที่สุดค่ะ
และพรรคใหญ่สุดเป็นรัฐบาล แปลว่าอะไรครับรัฐบาลจึงมีสสมากกว่าคะแนนจริง
อืมค่ะ
พรรครองลงไปคือฝ่ายค้านก็จะมีสสน้อยกว่าความเป็นจริง
น้อยกว่าความเป็นจริง
เพื่อชัดเจนขึ้นนะครับลองไปดูผลการเลือกตั้ง อีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญ 2540 นะครับมีการเลือกตั้ง2ครั้ง นะครับคือเลือกตั้งในปี 2544 และปี 2548 ผมจะเอาผลการเลือกตั้ง 6 กุมภาพันธ์ 2548 นะครับมาให้คุณเปิ้ลดูนะฮะกับท่านผู้ชมได้ดู
ค่ะ
อันนี้เป็นผลการเลือกตั้ง ของปี
2548
2548 นะครับพรรคไทยรักไทยเนี่ย ได้สส310 คน นะครับซึ่ง รัฐธรรมนูญ 2540 นะครับ มีสสแบบแบ่งเขตเขตละคนเนี่ย400 คน แบบสัดส่วนนั้นมี 100 คน
ค่ะ
นะครับ ในแบบแบ่งเขตนั้นพรรค ไทยรักไทยนะครับได้สส310 คนจาก 400 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 77.5% แต่ว่าคะแนนจริงๆเนี่ยได้แค่ 51.10% นะครับจะเห็นได้ว่าพรรค
นะ
ใหญ่สุดเนี่ยได้สสมากกว่าคะแนนจริงเนี่ยไปเยอะเลย
ค่ะ
เรามาดูคะแนนของพรรครองลงมานะครับ ไปปัดนั้น ได้สส 17.5% คะแนนจริงๆได้ 22.89% นะฮะ
อืม
แต่ได้สสแค่
นี่ต่างกันแล้ว ค่ะ
17.5% พรรคชาติไทยหนักกว่านี้นะครับพรรคอันดับ3ได้สส 4.5% ทั้งที่คะแนนจริงเนี่ยได้เกือบ 10% นะฮะ 9.65% ส่วนหนักที่สุดนะครับคือพรรคอันดับ4นะครับคือพรรคมหาชนได้สส2คนซึ่งเท่ากับ
ค่ะ 0.5%
0.5% คือครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คะแนนจริงๆของพรรคมหาชนเนี่ยได้ตั้ง 6.88 หรือ 7% คะแนน
เออนะ
7% ครับแต่ได้สสแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ระบบเลือกตั้งเสียงข้างมากธรรมดาเขตละคนเนี่ย นะครับมันผลของมันระบบเลือกตั้งแบบนี้คือพรรคใหญ่สุดเนี่ยจะได้สสมากกว่าความเป็นจริง
อืม
นะครับเพราะพรรคอันดับรองๆลงมาเนี่ยแพ้ไปคะแนนก็หายหมด
ค่ะ อื
แล้วการชนะนั้นไม่ต้องเกินครึ่งก็ชนะได้
ม ค่ะ อืม
ผลรวมก็เลยทำให้ได้สสมากกว่าคะแนนจริง นะครับมันดูทั้งแบบ
ค่ะ บัญชีรายชื่อ
สัดส่วนบ้างนะครับ
ค่ะ
พรรคไทยรักไทยนะครับได้สส67คนนะครับสสมี100คนก็เท่ากับ 67% นะครับแต่คะแนนจริงได้แค่ 58.73% นะครับ
อืม
ทำไมไม่เท่ากันล่ะ
อันนี้กลับไม่เท่ากันแล้ว
คะแนนจริง58แต่ได้สส67ก็เพราะรัฐธรรมนูญ2540มีด่าน 5% พรรคซึ่งได้คะแนนแบบสัดส่วนไม่ถึง 5% จะถูกตัดออก
อืมค่ะ
ตัดออกแล้วไปไหนครับไอ้ที่ตัดออกไปก็มายกให้กับพรรคซึ่งผ่านด่าน 5% แล้วพรรคยิ่งมีส่วนแบ่งมาก
อ๋อ ค่ะ
ก็ยิ่งได้ส่วนถ้าพรรคที่ได้คะแนนมากอยู่แล้วก็ยิ่งมีส่วนแบ่งมาก
อืม
และผลก็คือว่าพรรคไทยรักไทยนะครับในปี 48 ได้สสไป377คน ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ 75.4% ทั้งที่คะแนนสัดส่วนได้แค่58คะแนนแบ่งเขตได้แค่51แต่กลับได้สสถึง
มากเลย อืม ค่ะ
75.4%
อืมนะ
นั่นแปลว่าพรรคใหญ่สุดเมื่อเป็นรัฐบาลก็จะมีสสมากกว่าความเป็นจริงฝ่ายค้านซึ่งเป็นพรรคอันดับรองลงมามีสสน้อยกว่าความเป็นจริงและผลลัพธ์คืออะไรครับ
น้อย อืม นั่นสิคะ
ฝ่ายค้าน ก็ยิ่ง มี
มีจำนวนน้อยบทบาทน้อยอืมค่ะ
บทบาทในการถ่วงดุล ในการทัดทานรัฐบาลน้อยลงไปอีก
อืมอืม
เพราะรัฐบาลมีสสมากความเป็นจริงแต่ฝ่ายค้านมีสสน้อยกว่าความเป็นจริงก็เลยเกิดปัญหาไงครับ
อา นั่นน่ะสิคะ
รัฐธรรมนูญนี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญระบบเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ2540และรัฐธรรมนูญ2550ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะแก้ปัญหายังไงคะอาจารย์
นั่นแหละครับเรามาดูกันนะครับว่าที่ผ่านมาเขาแก้ยังไงวิธีการแก้ก็มีหลายวิธีเราจะมาดูร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ตกไปแล้วนะครับของอาจารย์บวรศักดิ์
ค่ะ
กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับ เนี้ยนะครับที่จะมีการลงประชามติ
ฉบับนี้ที่กำลัง ใช่ค่ะ
มาดูกันว่าเขาแก้
นะคะ
ยังไงแล้วแก้ถูกทางไหม
ได้ค่ะต้องติดตามกันในครั้งหน้านะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดิฉันและอาจารย์ปริญญาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เวลานี้เวลาหมดแล้ว สวัสดีครับ